สวัสดีค่ะ โอเคคุณสุนะคะ วันนี้ก็มาเสนอหอมนวลอก42นะคะ เพิ่งเสร็จเมื่อเช้านะคะ หอมนวลตัวนี้ก็คือคอวีนะคะ คอวีคอวีแล้วก็ มีปกหน้าเนาะ ก็ตามที่คุณสุอัด VO สอนไว้นะคะ คือให้ทำขาเจ็ดขาเจ็ดเนี่ยนะคะ1 2 3ให้ได้4ขานะคะ อันที่4ให้ถึงแค่ Y นะคะ ให้ถึงแค่ Y แล้ว drop นะคะ อันนี้คือเรามาถักต่อทีหลังสองแถวนี้ก็คือตัวนี้กับตัวนี้นะคะ แต่เวลา drop ก็คือ drop ตรง Y นี่นะคะ ก็คือ1นะคะ1แล้วก็2 3 4อันนี้คือ drop drop แล้วก็แบ่งแขนนะคะ แบ่งแขนแบ่งหน้าหลังนะคะ โอเค อันนี้ตัวนี้คุณสุยาว23นิ้ว แล้วก็แขน18นิ้วนะคะ เวลาทำแขนนะคะ เวลาเราต้องการบาทนะคะคุณสุจะทำ ดอกสุดท้ายก็คือเป็นห้า สามขากับห้าขาเห็นไหมคะ นี่ห้าขาเห็นไหมคะ ก็สามขาเห็นไหมคะ ก็ห้าขาก็คือสลับกันเห็นไหมคะ สลับกันอย่างนี้นะคะ ก็คือจะไม่ห้าขาทั้งหมดจะแล้วก็จะไม่ขาสามขาทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าเราทำแขนกระบอกเราก็ทำสามขาทั้งหมด คือ y 3 y ทั้งหมด แต่ถ้าเราต้องการให้มัน smooth ออกมานิดหนึ่งก็คือทำห้ากับสามสลับกันเนาะ ตอนนี้ตัว ตรงตัวนี้ก็คือ คุณสุทำห้าขาเห็นไหมคะห้าขาตรงใต้รักแร้สองขาสองอันอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ ห้าขาสองขานะคะ มันก็จะออกมาเองนะคะสี่ สองด้านนะคะ อีกด้านฝั่งหนึ่งนะคะอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมคะ นะคะเห็นไหมคะ เนี่ยห้า ห้านะคะนอกนั้นก็คือสามนะคะ นอกนั้นคือสามเขาก็จะออกมาโดยอัตโนมัตินะคะ เวลาเราเชื่อมใต้รักแร้ รักแร้เห็นไหมคะ เวลาเชื่อมใต้รักแร้เขาก็จะ smooth ไปตามกันนะคะ ก็จะดูไม่ค่อยออกหรอกค่ะ เวลาเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ดูไม่ออกนะคะ ดูไม่ออกนะคะ ตรงนี้ใต้ปกนะคะ ใต้ปกเราเห็นไหมคะเราจะทำโซ่สี่ต่อหนึ่งห่วงนะคะทำสามห่วงนะคะ แล้วก็เกาะสามห่วงแล้วก็เกาะนะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้มันหย่อนลงมาเห็นไหมคะ เพื่อหย่อนลงมา มันถึงไม่หลังนะคะ มันจะหน้าหลังจะได้เท่ากันนะคะ หน้าหลังก็จะได้เท่ากันเนาะ ส่วนคอนี่นะคะ ส่วนคอนี่คุณสุจะ marker ตรงนี้ไว้นะคะ marker ตรงนี้ไว้เพื่อให้เรารู้ว่าตรงนี้คือ นะคะ ด้านหน้านะคะคุณสุก็จะลดแต้มตรงนี้ค่ะสองห่วงนะคะหรือว่าคุณสุจะเดินโซ่ห้าก่อนนะคะ โซ่ห้านะคะ แล้วก็โซ่สี่นะคะ โซ่ห้าห้าโซ่ห้าแล้วก็สี่สี่แล้วก็สามนะคะ แต่เวลาถึงตรงนี้คุณสุก็จะลดเป็นโซ่สามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือลดเฉพาะตรงนี้นะคะ คือจากสี่เป็นสามนอกนั้นก็สี่สี่อะไรก็คือลดหลังตรงนี้เพื่อให้มันเป็นสามเหลี่ยม แต่พูดถึงว่าเขาเป็นสามเหลี่ยมอยู่แล้ว แต่เราต้องการให้เขา เห็นเด่นชัดขึ้นนะคะเด่นชัดขึ้นนะคะ ถ้าหอมนวลนี่เราวิ่งโซ่ก่อนนะคะ คือวิ่งโซ่5ก่อนแล้วก็5 5ก็ได้5 2รอบแล้วก็มา4แล้วก็มา3อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วค่อยมา2แล้วก็เจ็บ เกล็ดหอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือการประดับแล้วเนาะ อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงพอเราได้วงคอพอดีแล้วเราค่อยมาเก็บพวกอดับอแดบไม่ว่าไปนะคะ โอเคเนาะ ก็ มันก็จะออกมาเป็นสมุด ใส่ก็น่าจะสบายนะคะ ตัวนี้ใส่ก็น่าจะสบายคุณสุก็ใส่ซับสีขาว เดี๋ยวคุณสุจะส่งภาพลงเพจอีกทีหนึ่งนะคะ เนาะ แล้วก็ใส่ผ้าถุงสีแดงให้นาง ที่จริงผ้าถุงจะแดงกว่านี้ อันนี้มันออกส้มเนาะ แสงรู้สึกมันจะช่วยให้แจ๊ดขึ้น <laughs> โอเค ถ้าไงคุณสุก็จะสอยเสียซับแล้วก็ ปรับพนมนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ